จ้าเอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำอาชีพที่อาจจะสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้อย่างมหาศาลโดยที่คุณเองอาจจะคาดไม่ถึงนะคะ นี่คือสิ่งที่กุ้งถืออยู่ในมือนี้ก็คือกล้วยทอด ทุกคนอันนี้เป็นกล้วยทอดที่นำมาคลุกกับผงปาปริก้านะคะ อันนี้รสชีสจะบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้แล้วก็สร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงหลายคนบอกว่าเคยทำแล้วแต่ว่าขายไม่ได้ เคยทำแล้วแต่ไม่รู้จะขายที่ไหนกุ้งบอกเลยนะ ว่าตอนนี้ช่องกะช่องทางการค้าขายทางออนไลน์อ่ะเป็นช่องทางที่สร้างรายได้ได้มากมายมหาศาล อันนี้ที่กุ้งสั่งมาเนี่ยเห็นไหมถุงละ สามสิบ บาทนะคะ อันนี้คือถุงละ สามสิบ บาท แล้วกุ้งสั่งซื้อมาจากช่องทางของ TikTok Shop แล้วทำไมรู้ไหมเขาขายดีมากทุกคน เขาขายดีด้วยวิธีการนำมาตักนำมาตักให้ดูในไลฟ์สดนะคะ ในช่วงเวลาที่เขาไลฟ์สดเนาะเขาก็จะเอาเป็นพวกมันพวกกล้วยทอดต่างๆเหล่านี้นะคะ รสชาติต่างๆเหล่านี้ มาโชว์ที่หน้าไลฟ์สด แล้วทำการตักให้เห็นเลย มันทำให้เรารู้สึกอยากกิน เรารู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับเขา เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากินมันน่าซื้อ แล้วทำให้เขามียอดขายมหาศาลจากการไลฟ์สดขายของกินแบบนี้ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไง เคยถามแล้ว เคยขายแล้ว เคยทำแล้ว เคยทำตามร้านค้า เคยขายส่งตามร้านค้าต่างๆ ปรากฏว่ามันขายไม่ดี วันนี้อยากจะให้ลองเปลี่ยนวิธีการดู ให้ลองทำอาจจะน้อยๆก่อน แล้วมาขายทางช่องทางออนไลน์ดูนะคะ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นการสร้างรายได้ที่ทำให้คุณคาดไม่ถึงและอาจจะทำให้คุณเป็นเจ้าของแบรนด์หรือเป็นร้านค้าที่สร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลก็ได้ อยากจะให้ทุกคนลองเปลี่ยนวิธีคิดและลองเปลี่ยนวิธีการค้าขายดูนะคะ หลายคนอาจจะมองว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ขายอะไรก็ไม่ค่อยดี อยากจะบอกว่าลองหยิบของใกล้ตัวหรือสิ่งที่ลงทุนน้อยที่สุดมาทำดู หรือถ้าเป็นอาหารหรือว่าขนมก็ให้ลองทำแบบตามออเดอร์ดู ทำตามออเดอร์ ทำตามที่ลูกค้าสั่ง อาจจะเปิด pre-order ก่อน อาจจะโชว์ก่อนว่าเฮ้ยเรามีสินค้าชนิดนี้ หรือเราจะทำอาหารประเภทนี้นะ ใครอยากได้ให้คุณสั่งมาแล้วเราทำตามออเดอร์แบบนี้จะทำให้เราลดความเสี่ยงของการทำแล้วของเหลือหรือว่าขายไม่ได้ได้นะคะ อันนี้คือวิธีการที่อยากจะให้ทุกคนลองไปปรับใช้กับ ร้านค้าของตัวเอง หรือว่าปรับใช้กับการ หาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มดูนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่กุ้งลองเอามาแนะนำดูเผื่อว่า ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับใครได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะสำหรับใครที่ทำอาหารเป็นทำกับข้าวเป็นทำขนมเป็นขอชื่นชมจากใจจริงเลยนะคะ กุ้งเองเป็นคนชอบกินเป็นคนชอบซื้อแต่บอกเลยว่าทำไม่เป็นนะคะ คุณเก่งอยู่แล้ว คุณทำได้อยู่แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือเปล่านะคะ ลงมือทำคือคำตอบนั่นเอง ไปทำกันเลยนะคะทุกคน